ำถามนี้คนถามมาเยอะมากครับ ผมขออนุญาตตอบเป็นคลิปแล้วกันสำหรับพนักงานจ้างตามภารกิจเนี่ยก็จะได้ปรับเงินชดเชยเช่นกันนะครับเป็นการปรับฐานเงินเดือนให้มันสอดคล้องกันกับข้าราชการท้องถิ่นนะข้าราชการท้องถิ่นนะครับปตรีนะปี หกแปด นะครับพฤษภาหกแปด จะได้สตาร์ทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะโดยประมาณนะครับจ้างภารกิจก็เช่นกันครับปตรีก็ได้สตาร์ท หนึ่งหมื่นแปดพัน เช่นกัน แล้วทีนี้คนเก่าคนเดิมที่ทำงานมาแบบ หลายปีบางคนเป็น สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีก็จะได้ปรับเงินชดเชยนะครับผมจะได้ปรับเงินชดเชยนะปรับยังไงปรับกี่บาทคิดยังไงใช้สูตรคำนวณยังไงใครได้ปรับเท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนะว่าอ้างอิงจากข้อมูลที่ผมไปอบรมมากับผู้ทรงคุณวุฒิของกกลางนะครับท่านก็บอกว่าการปรับเนี่ยนะครับจะใช้เงินณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดไปดูเงินเดือนตัวเองนะตอนนั้นหนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ด ว่าได้อยู่เท่าไหร่เอาเงินก้อนนั้นมาปรับ นะครับเป็นฐานในการคำนวณที่ผมทำคลิปเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม การคำนวณเนี่ยยังไม่ลงตัวว่าจะใช้แบบไหนมีสองวิธีครับหนึ่งคือใช้สูตรเดียวกันกับพนักงานราชการเลยนะพนักงานราชการเขาจะเอาเงินสตาร์ทกับเงินปัจจุบันเอามาหักคิดส่วนต่างกันแล้วก็ คิดเป็น ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะประมาณประมาณนะครับสูตรที่สองนะครับจะเป็นการคิดตารางคำนวณขึ้นมาเลยเป็นช่วงเงินเดือนนะครับอย่างเช่นคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ได้ปรับ หนึ่งพัน บาทแต่เมื่อปรับแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยแบบนี้คือเขาจะเซตเซตตารางมาเลยนะครับเซตช่วงเงินเดือนมาเลยนะครับเห็นเห็นบอกว่าเดือนหน้าหน้าประมาณเดือนมกราคมจะมีการไปประชุมกันเพื่อที่จะสรุปว่าจะให้เลื่อนแบบไหนระหว่างหนึ่งเลื่อนแบบพนักงานราชการลอกเข้ามาเลยเป๊ะแบบนั้นเลยสองเอาแบบตารางคำนวณเอาแบบช่วงเงินเดือนคำนวณนะครับเอาแบบไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับส่วนปรับตอนไหน ปรับตอนไหนท่านก็บอกว่าน่าจะปรับหลังจากพนักงานราชการปรับไปก่อนเออนะอันนี้น่าสนใจนะเดือนนี้เดือนธันวานะนะครับด้วยระบบราชการเนาะกว่าจะประชุมกว่าจะออกประกาศกว่าจะออกประกาศกกลางกว่าจะมาถึงกจังหวัดกว่าจะมาถึงท้องถิ่นทำกว่าจะได้ตกเบิกโอ้โห นะครับผมมองเลยประมาณนู้นแหละมีนาเมษาพฤษภา ค่อยตามอีกทีนึงว่า จะมีแนวทางยังไงเพราะว่าณตอนนี้นะครับพนักงานราชการเนี่ยคปรนะคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการเนี่ยก็ยังไม่ออกประกาศเลยนะครับพนักงานราชการที่ว่าจะได้ปรับสตาร์ทเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังไม่มีประกาศออกมาท้องถิ่นก็ต้องรอครับ นะแต่ที่แน่ๆแสดงความยินดีด้วยได้ปรับแน่นอนได้ปรับแน่นอนนะตกเบิกตั้งแต่ย้อนหลังมาตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ด นะครับ สูตรคำนวณอย่างที่บอกมีสองแบบยังไม่ลงตัวว่าจะเอาแบบไหนระหว่างหนึ่งลอกพนักงานราชการเลยนะครับใช้สูตรแบบนั้นเลยหรือสองคิดช่วงเงินเดือนขึ้นมานะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ได้ปรับ หนึ่งพัน เงินเดือน สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ได้ปรับห้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะแล้วแต่นะก็ว่ากันไป นะครับก็ว่ากันไปตามนั้น นะฮะก็ประมาณนี้ประมาณนี้เล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวมีข่าวอะไรยังไงนะครับพี่น้องชาวท้องถิ่นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่วันนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ